สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผม ของงวดประจำวันที่หก สำหรับวันที่หกนะครับผม แอดมินให้รูดอยู่ที่ศูนย์กับสี่นะครับผม สายรูดนะครับผมได้แปดสี่นะครับผมในรอบปกติมารอบเดียวเลยนะครับผม ตัวเก่าตัวเดิม สี่แปดสี่ เมื่อวานก็ สี่แปดสี่ นะครับผมในรอบปกติ ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่เจ็ด อยู่ที่สองแล้วก็สี่นะครับผม ชอบก็ค่อยตามนะครับผม สองมีสองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองห้า แล้วก็สองแปด สำหรับสี่นะครับผมจะมีสี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สี่หก แล้วก็สี่เจ็ด สำหรับเบิ้ลนะครับผมมีหนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ ห้าห้า แล้วก็แปดแปด สำหรับสามตัวนะครับผม หกสองสี่นะครับผม หนึ่งสองสาม หนึ่งสี่สาม แล้วก็ห้าสี่หนึ่ง เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ